สวัสดีค่ะ ชลลีณัฐพัฒน์ค่ะ ซีดีเสียงแผ่นนี้จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้ทุกท่านรู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore มากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ Successmore แต่ละรายการนะคะ ชนขออนุญาตพูดถึงในส่วนของ concept นะคะ ของผลิตภัณฑ์บริษัท Successmore ให้ทุกท่านได้ทราบกันก่อนนะคะ จริงๆเนี่ยง่ายๆเลยก็คือการเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore นะคะ ก็เหมือนการเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนั่นเองนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยทุกท่านก็จำเป็นต้องอ่าเลือกซื้อหรือว่าเลือกใช้ในส่วนของสินค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์อุปโภค หรือว่าผลิตภัณฑ์บริโภคกันอยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ในส่วนของอ่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ต่างๆ ที่ใช้ในการดูแลสุขภาพทั้งภายในแล้วก็ภายนอก รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของกลุ่มการเกษตรนะคะ ก็จำเป็นอยู่แล้วสำหรับเมืองไทยในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่ง concept ของบริษัท Successmore คือการย้ายที่ซื้อนะคะ มาเป็น Shopping Center ของ Successmore ที่เราเน้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีความหลากหลายนะคะ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้มากกว่านั่นเอง ซึ่ง จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore เนี่ยนะคะ มีหลายข้อมากๆเลยที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยใช้ในการตัดสินใจเลือกเปลี่ยนที่จ่ายหรือว่าย้ายที่ซื้อนะคะ กับบริษัท Successmore ได้ ในมุมมองของชนนะคะ จุดเด่นข้อแรกที่ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดนะคะ น่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากในเรื่องของความหลากหลายของผลิตภัณฑ์บริษัท Successmore มีผลิตภัณฑ์ถึง ห้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าจะพูดถึงผลิตภัณฑ์กลุ่มแรก ก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ซึ่งเราเน้นในเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เน้นมากในเรื่องของความปลอดภัย และก็การเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในเรื่องของสุขภาพและความงามนะคะ ที่สำคัญในมุมมองของการตลาดเนี่ยจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รับประทานง่ายนะคะ สะดวกแล้วก็มีรสชาติที่อร่อย เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนด้วยนั่นเองนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกลุ่มของ Nutinol นะคะ เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเรามุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัย รวมถึงการเน้นในเรื่องของนวัตกรรมนะคะ ในด้านของการผลิตเพื่อให้อ่าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ละตัวเนี่ยเห็นผลลัพธ์นะคะ ในการทานชัดเจนอ่าในลักษณะที่ไวมากขึ้น แต่ว่ายังคงความปลอดภัยอยู่นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของมาตรฐานการรับรองต่างๆที่อ่าเราใส่ใจนะคะ เพื่อยกระดับในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ยกระดับในเรื่องของความเชื่อมั่นในการบริโภคด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เรามีความหลากหลายในเรื่องของการตอบโจทย์เรื่องสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเบื้องต้น การดูแลในเรื่องของรูปร่าง การดูแลผิวพรรณ รวมถึงการดูแลสุขภาพแบบเฉพาะเจาะจงไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายในกลุ่มของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นูทรีนอล ที่ตอบโจทย์ความต้องการ แล้วก็ที่สำคัญคือลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทานนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจน แล้วก็มีอัตราการบริโภคต่อเนื่อง ดูแลสุขภาพกันต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ